สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันพุธนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นคราบฝ้าขาวๆนะครับ สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกผสมกับน้ำว่านนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเป็นข้อสันนิษฐานนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับมองตรงๆนะครับองค์พระนะครับจะยกและจะโยกไปทางด้านขวามือลักษณะจะมองไปทางขวานะครับสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางจะหลดซุ้มนะครับพระพักนี่ก็จะเป็นพระพักรูปไข่เราจะสังเกตเห็นนะครับตะแคงดูนิดนึงนี่จะสังเกตเห็นใบหูทางด้านขวามือนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยกนะครับหน้าอกสันนิษฐานน่าจะเป็นอกวีนะครับ วงแขนนี่ลำแขนนี่จะทิ้งดิ่งนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับลักษณะคล้ายๆกับมือประสานเลยนะครับมองตรงๆลงไปนะครับเส้นอาสนะหรือเส้นแซมใต้ฐานจะขึ้นเป็นลางๆเลยนะครับเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสัน ลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นฝ้าขาวๆนะครับ สันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกนะครับด้านข้าง เราจะสังเกตเห็นนะครับองค์พระก็จะบางนะครับรอยแตกรอยแยกร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ คราบขาวๆนี่คราบน้ำปูนเปลือกหอยนะครับสันนิษฐานนะครับโรยตัวปกคลุมอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่จะยู่ จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อส่วนเนื้อหาวันนะนะครับจะออกขาวอมเหลืองนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับชัดเจนนะครับด้านข้างนี้รอยแตกรอยแยกร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ นะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับคราบน้ำปูนเปลือกหอย ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ องค์พระก็จะลึกนะครับส่วนด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า สังเกตเห็นนะครับมองดูด้านล่างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับคราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับฝังตัวแน่นอยู่บนพื้นผิวพระเลยนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นใบหูนะครับ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางจะหลดซุ้มนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะแห้งจะฉ่ำจะนวลตานะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับผมไล่ เก็บรายละเอียดนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาขึ้นนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะฉ่ำ มองดูและนวลตานะครับ คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับขาวขาวนวลนวลหรือบางท่านจะเรียกแป้งรองพิมพ์นะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube ทางช่องเบญจวรรณเรานะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจ จากหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ให้ความรู้ที่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านข้างไหมครับ รอยแตกรอยแยก รอยยับ รอยย่น ร่องรอยการยุบตัวนะครับ คราบขาวๆนี่ฝังตัวแน่น สันนิษฐานน่าจะเป็นคราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะแห้ง มองดูและนวลตานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับ จะย่น เป็นหลุม เป็นบ่อเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะแห้ง จะนุ่มนวลตานะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มีของสนามหรือของเลียนแบบตลาดภูธรออกมาระบาดมากนะครับ อยากให้ผู้ติดตามหรือผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ของสนามตลาดภูธรนี่ หลายหลายท่านผู้ใหญ่ไม่เคยไปเดินนะครับ ท่านลองไปเดินดูแล้วท่านจะรู้นะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของตลาดภูธรออกมาไลฟ์สดขายนะครับ ท่านต้องคิดดีๆนะครับ อยากให้ท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ หรือถ้ามีเวลาว่างนะครับ ท่านมาลองมาเดินตลาดภูธรใกล้กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ท่านก็ลองสืบดูนะครับ ตลาดภูธรมีที่ไหนบ้างนะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ ในสิ่งที่ผมสื่อให้ทุกท่านนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหาจะฉ่ำ จะแห้งจะนวลตานะครับ สังเกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านข้าง ด้านนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ไม่ค่อยชัดนี่ต้องกราบขออภัยนะครับ ได้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ ด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบน้ำปูนเปลือกหอยนี่จะฝังตัวแน่นเลยนะครับ อยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลเลยนะครับ ท่านสะดวกลองมาเดินดูตลาดพระภูธรนะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ พระสมเด็จ ของโรงงานของสนามนี่เต็มเลยนะครับ มีทุกแบบนะครับ อยากให้ท่านผู้ใหญ่นะครับ ได้มาศึกษาก่อนนะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ ฝ้าขาวๆน่าจะเป็น น้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน